สวัสดี สองทับหนึ่ง กับ สองทับสาม อีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะ เนื่องจากว่ามันยาวเกินไปครูก็เลยตัดมา สำหรับคลิปที่แล้วคือพื้นที่ผิวของปริซึมนะคะ ให้จดลงเอกสารให้เรียบร้อย ต่อไปในหน้า เจ็ด ของเอกสารจะเป็นการอธิบายเรื่องปริมาตรของปริซึมนะคะ หัวข้อนี้คือปริมาตรของปริซึม ปริมาตรของปริซึมมีสูตรในการคำนวณว่าพื้นที่ฐานคูณความสูงค่ะ ปริมาตรของปริซึมให้ใช้สูตรในการคำนวณว่าพื้นที่ฐานคูณความสูง แปลว่านักเรียนต้องทราบฐานและความสูงของปริซึม มาดูตัวอย่างประกอบกันเลยค่ะ จงหาปริมาตรของปริซึมต่อไปนี้ อันนี้เอารูปเดิมมาเลยจากคลิปที่แล้ว แต่เราจะเปลี่ยนเป็นการหาปริมาตร โดยพิจารณาหาฐานกับสูงก่อนทีนี้ครูเคยพูดไปว่าถ้าปริซึมเป็นลักษณะกล่องสี่เหลี่ยมจะมองด้านไหนเป็นฐานก็ได้ เช่น ถ้านักเรียนมองด้านล่างกับด้านบนเป็นฐาน หมายความว่าความสูงคือเส้นที่เชื่อมระหว่างล่างกับบนคือ สาม เมตร แต่ถ้านักเรียนมองทางขวาเป็นฐานและทางซ้ายเป็นฐาน ความสูงคือเส้นที่เชื่อมระหว่างซ้ายขวาคือ สี่ เมตรนะคะ ทีนี้กล่องมันวางอยู่แบบนี้ครูก็เลยจะมองให้ด้านล่างเป็นฐาน มองให้ไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วเนาะ แล้วก็ด้านบนเป็นฐานฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีความกว้างความยาวเป็น สอง กับ สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของฐานคือ สองคูณสี่ นั่นหมายความว่าเลข สาม ที่เป็น สาม เมตรนี่คือความสูงค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะเอาฐานและสูงไปแทนค่าลงในสูตร เขียนคำว่าวิธีทำค่ะ ในการแสดงวิธีทำหาปริมาตรของปริซึมค่ะ อ้างสูตรก่อนทุกครั้งนะคะ จากสูตร ทุกคนเขียนตามได้เลยนะคะ ปริมาตรปริซึมเท่ากับพื้นที่ฐาน คูณความสูง จะได้ ปริมาตรปริซึมเท่ากับฐานในที่นี้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะนักเรียน ทบทวนสูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยม ก่อนอื่นฐานที่เห็นอยู่กว้างสองยาวสี่แสดงว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า คลิปนี้ทบทวนใหม่นะคะ สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาว สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาว เพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานใช้สูตรกว้างคูณยาว วงเล็บ กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ ในกรณีที่หาเป็นหาปริมาตรเราไม่ต้องคลี่นะคะ ดูจากภาพที่โจทย์ให้มาได้เลย ตอนนี้กว้างสองยาวสี่ เพราะฉะนั้นสูตรพื้นที่ฐานคือสองคูณสี่นะคะ พื้นที่ฐานจึงแทนด้วยสองคูณสี่นะคะนักเรียน ความสูงเป็นสามเมตร เพราะฉะนั้นค่ะ จึงคูณสามเข้าไป แค่นี้นะคะ เวลาคำนวณหาปริมาตรแค่นี้เลย สองคูณสี่เป็นแปด แปด สามคูณแปดคูณสามอีกทีเป็นยี่สิบสี่ค่ะ ดังนั้นปริมาตรของปริซึมรูปนี้มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ หน่วยของปริมาตรจะใช้คำว่าลูกบาศก์ แล้วต่อท้ายด้วยหน่วยที่โจทย์กำหนดมาให้ นั่นคือ ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตร หรือเขียนย่อๆว่าเมตรยกกำลังสาม หรือ m ยกกำลังสามก็ได้นะคะ และนี่คือตัวอย่างการหาปริมาตรของปริซึมในข้อที่หนึ่งนะคะ สต็อปคลิปแล้วก็จดลงเอกสาร ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองเป็นปริซึมฐานเป็นสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้เราจะต้องฟิกฐานเป็นด้านนี้เท่านั้นนะคะ เนื่องจากมันไม่ใช่กล่องนะ แปลว่าฐานจะต้องเป็นด้านนี้เท่านั้นนะคะ ครูขอขีดด้านที่เป็นฐานแค่รูปเดียว ให้นักเรียนเข้าใจโดยละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าด้านหลังก็เป็นฐานไปด้วย ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะนักเรียน ด้านหน้าและด้านหลัง แปลว่าเส้นที่เชื่อมด้านหน้ากับด้านหลังคือหกเนี่ยค่ะ จะเป็นความสูงของปริซึม เขียนคำว่าสูงไว้ข้างๆเลขหกนะ ต่อไปเราจะมาแสดงวิธีคำนวณหาปริมาตรกันนะคะ วิธีทำจากสูตร ไหนลองก๊อปวางอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยค่ะ ปริมาตรปริซึม เท่ากับ ไม่ได้ อ่า ได้แล้ว ปริมาตรปริซึมเท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูง ดังจะได้ ปริมาตรปริซึม เท่ากับฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม ทบทวนอีกครั้งนะคะ สูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐานแทนด้วยถอฐานและคูณสูงแทนด้วยสอเสือค่ะ ฐานและสูงจะต้องเป็นเส้นของด้านของสามเหลี่ยมที่ตั้งฉากซึ่งกันและกัน ตามภาพฐานคือเออฐานคือรูปนี้ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นั่นหมายความว่า ห้า กับ สิบสอง ตั้งฉากกัน แปลว่า ห้า กับ สิบสอง เป็นฐานและความสูงได้ มองด้านใดเป็นฐานหรือสูงก็ได้นะคะ ตามภาพครูจะมองให้ สิบสอง เป็นฐาน ห้า เป็นสูง สูงในที่นี้คือเฉพาะของสามเหลี่ยมที่เป็นฐาน ดังนั้นพื้นที่ฐานจึงเท่ากับแทนค่าลงไปเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คือแทน สิบสอง ลงไปแล้วก็คูณสูงคือ ห้า ปิดวงเล็บนะคะ ต่อไปคูณกับความสูงของปริซึมคือ หก ตามภาพนะคะ นี่ค่ะ ความสูงปริซึมคือ หก เลขห้าคือความสูงของสามเหลี่ยมนะ ไม่เกี่ยวกัน จากนั้นมาคำนวณค่ะ สองตัดทอนกับ สิบสอง ได้เหลือ หก ใช้แม่สองตัดเหลือ หก ในวงเล็บเหลือ หกคูณห้านะคะ สูตรคูณค่ะ หกคูณห้าเป็น หก ห้า สามสิบ ค่ะนักเรียน สามสิบคูณหกต่อเป็น หนึ่งร้อยแปด สิบ ดังนั้นปริซึมรูปนี้จะมีปริมาตร หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์นะคะ หน่วยปริมาตรขึ้นต้นด้วยคำว่าลูกบาศก์ แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่าหน่วย เนื่องจากว่าในภาพไม่ได้กำหนดว่าเป็นเมตรหรือเซนติเมตร จึงใช้คำว่าลูกบาศก์หน่วยนะคะ ใช้คำว่าหน่วย จบแล้วค่ะการหาปริมาตรสั้นๆง่ายๆนะคะ อ่ะ โจทย์ลงเอกสารแล้วพลิกหน้าถัดไป หน้าถัดไปเป็นปริซึมฐานสามเหลี่ยมเหมือนกันค่ะ โดยฐานจะอยู่ด้านบนนะคะ นั่นหมายความว่าเส้นที่เชื่อมจากด้านบนมาด้านล่าง สิบสอง เนี่ยค่ะ คือความสูงของปริซึม เขียนคำว่าสูงเอาไว้เลยค่ะ เขียนวิธีทำเลยนะคะ อ้างสูตรเลยค่ะ จากสูตร ปริมาตรปริซึมเท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูงจะได้ ตั้งสตินะคะนักเรียน จะได้ปริมาตรปริซึมเท่ากับฐานคือสามเหลี่ยม สูตรการคำนวณของสามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยมคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ตอนนี้รูปนี้เป็นฐาน ซึ่งจะมีสองเส้นนี้ตั้งฉากกัน แปลว่าแปลว่ามันเป็นฐานกับความสูง เส้นที่หนึ่งตรงนี้ค่ะ เส้นที่หนึ่งตรงนี้ค่ะ ตรงกับหก และเส้นที่สองตรงนี้ค่ะ ตรงกับแปด แปลว่าฐานและสูงคือหกกับแปดนะคะ เขียนหกคูณแปดลงไป แล้วคูณความสูงปริซึมคือสิบสองค่ะ จากนั้นคิดเลขเลย สองตัดทอนกับหกได้เหลือสาม ในวงเล็บเหลือสามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ค่ะ แล้วคูณกับสิบสองต่อ อ่ะ ทดให้ดูตรงนี้เลยนะคะ สิบสองคูณยี่สิบสี่ สี่สองแปด สี่หนึ่งสี่ สองสองสี่ แล้วก็สองหนึ่งสอง บวกกันเป็นสองร้อยแปดสิบแปดนะคะ จึงมีค่าเท่ากับ สองร้อยแปดสิบแปด ลูกบาศก์หน่วยนะคะ สรุป ปริซึมรูปที่สามนี้ มีปริมาตร สองร้อยแปดสิบแปด ลูกบาศก์หน่วยค่ะ อันนี้กระดาษทดนะคะ ทดเลขค่ะ ต่อไปค่ะ รูปที่สี่ รูปสุดท้ายนะคะ เป็นปริซึมกล่องที่มีความยาวด้านดังต่อไปนี้คือ สิบห้า เจ็ด กับสาม เราจะมาแสดงวิธีทำคำนวณหาปริมาตรปริซึมนะคะ จากสูตร ทุกคนต้องจำสูตรปริมาตรปริซึมค่ะ สูตรปริมาตรปริซึมคือพื้นที่ฐานคูณความสูงค่ะนักเรียน อะไรเป็นฐาน ครูบอกแล้วว่าในกรณีที่ปริซึมเป็นกล่องสี่เหลี่ยมมองด้านใดเป็นฐานก็ได้ ครูขอมองสี่เหลี่ยมด้านล่างเป็นฐานนะคะสำหรับคลิปนี้ แปลว่าฐานมีความกว้างเจ็ดยาวสิบห้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ พื้นที่คือกว้างคูณยาว เดี๋ยวเราจะนำเจ็ดคูณสิบห้านะ ดังนั้นสามเมตรเนี่ยค่ะคือความสูงของปริซึมนะคะนักเรียน เราจะแทนค่านะคะ เราจะได้ปริมาตรปริซึมเท่ากับ พื้นที่ฐานคือกว้างคูณยาวนะคะเจ็ดคูณสิบห้า แล้วก็คูณสูงคือสามค่ะ คูณให้ดูกันตรงนี้เลยนะคะ สิบห้าตั้งคูณเจ็ด ครูกำลังคิดในวงเล็บเนาะ เจ็ดห้าสามสิบห้าทดสามนะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดทดสามเป็นสิบร้อยห้า ต่อไปค่ะ นำร้อยห้าคูณสามต่อนะคะ สามห้าสิบห้าทดหนึ่งนะคะ สามหนึ่งสามเป็นสามร้อยสิบห้า ผลคูณที่ได้ทั้งหมดได้สามร้อยสิบห้า สรุปว่าปริมาตรปริซึมรูปนี้นะคะ เท่ากับสามร้อยสิบห้าลูกบาศก์หน่วยค่ะนักเรียน จดลงเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ และนี่คือตัวอย่างการคำนวณหาปริมาตรปริซึมนะคะ จดลงในหน้าเจ็ดแล้วก็หน้าแปดค่ะ ทั้งหมดที่จดเดี๋ยวนำมาส่งในสัปดาห์ถัดไปหลังจากสอบกลางภาคนะคะ คลิปนี้จะจบแค่นี้ไปพบกันคลิปหน้าค่ะ